สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้แนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับช่างมือใหม่เรานะครับ ช่างมือใหม่ แนะนำอุปกรณ์สำหรับช่างมือใหม่นะครับ นั่นก็คือเจ้า ตัวนี้ครับใช้ดีมากเลย เจ้าหัวแร้งดูดตะกั่วนะครับ สะดวกนะครับ อย่างน้อยก็คือเรื่องงานราคาถูกแล้วปิ้นงานเรามันไม่เสียนะครับ ดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดอะไหล่ตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มกดเนี่ยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ และราคาไม่แพง แต่พอกดลงไปนะครับ ตัวดูดไอ้ตัวดูดเนี่ยนะครับ แล้วก็ จิ้มลงไปเลยตรงนี้นะครับ จิ้ม นะครับ ดูนะครับ ตัวดูดที่ดูดตะกั่วตัวนี้ใช้ได้ดีมากนะครับ ทำให้งานเราเนี่ยมันไม่เสียหายนะครับ งานเรา ปิ้น ไม่พังพูดง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ จะมีปั๊มลมอยู่ด้านนี้นะครับ กดเราไม่ต้องใช้ ที่ดูดตะกั่วอีกทีนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ กดลงไปแล้วก็กดนะครับ ดูนะครับ มันทำให้เราสะดวกในการใช้งานนะครับ อย่างน้อยก็นี่ฮะเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้นะครับ ตัวล่างเนี่ยให้ดูนะครับ เราจิ้มเลยครับเนี่ยนะฮะ เราจิ้มเข้าไปอย่างน้อยก็คือเป็นการดูพวกวงจรเราไม่ให้มัน พังมันเสียนะครับ ลายปิ้นไม่ล่อนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ที่ดูดตะกั่วอีกตัวนึงครับ ตัวนี้จิ้มลงไปเลยนะครับ แล้วกดนะครับ ตะกั่วมันน้อยไปหน่อยหรือเปล่า อันนี้ผมใช้ตะกั่วเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้เพิ่มอะไรลงไป นะครับจบแล้ว นี่ครับ แค่นี้นี่นะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ ดึงอุปกรณ์ออกได้เลยนี่ครับ ดูเนื้องานนะครับ ดูเนื้องานด้านหลังเห็นไหมครับ เนื้องานสวยงามนะครับ นี่ฮะ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ท่านที่อยากจะมีไว้ใช้งานนะครับ ที่ดูตะกั่วนะครับ
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.